กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Sniper Elite หื่นสุดขั้วเวอร์ชันสองอะหลังจากที่ part ที่แล้วเราได้เปิดหัวกันมาแล้วครับ เปิดฉาก เปิดประวัติศาสตร์ เปิดตำนานมาแล้วกับ ตำนานนักแม่นปืนชายฝั่งโขงอะเอ้าริมฝั่งโขงหรือเปล่า เอ้ยเออช่างแม่งครับ เอาละครับ เราไปเริ่มภารกิจแรกกันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มภารกิจกันเลยครับสำหรับภารกิจนี้ ตามล่าฆ่าด็อกเตอร์กันเทอร์กันแน่นะครับ เอาละครับค่อยๆย่องครับ ตอนนี้มันไม่รู้เรื่องครับ อย่าเพิ่งใช้ sniper เลยดีกว่าครับเดี๋ยวเสียงดัง เราจะเก็บเสียงก่อนครับ ยิงเข้าไปที่หัวครับผม ตายไปหนึ่งครับ โอเค อยู่ไหนวะ มีไหมตรงนู้นมีไหม ตรงนู้นไม่มี โอเคครับ cover แล้ว cover นี่เราจะเต้น cover ครับ โอ้มาบอยทุย เอาตอนนี้เห็นศัตรูอยู่สองตัวครับ ใช่ไหมวะ ตอนนี้เห็นแค่สองตัว เฮ้ย มันทำอะไรกันวะ โอเคครับ ยืนอย่างนั้นแหละพี่ ดีมาก ดีมากสโลยหัวมึงแตกแน่ โอ้โห นี่คือความรุนแรงของ sniper ครับ ปืน sniper หรือนัก sniper นั่นเองครับ เราต้องบอกว่าปืน sniper ดิเออ เพราะมันแรงมากครับ โอ้โห อู้ยใครยิงใครยิงใครยิง ใครยิงวะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ เราจะต้องเข้าใกล้กับมันกันนี้ครับ เอาละวิ่งครับ วิ่งครับผม วิ่งครับผม อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง เอา cover ไม่ได้ ไอ้สัตว์ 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 โอ้ยครับ รอดครับ โอเคครับ เข้ามาในบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บไอ้ตัวนั้นก่อน มีห้อง ฮัลโหล ตรงนี้ไม่มีนะครับ ขึ้นมาข้างบนฮะ ใจเย็นครับพวก สำรวจให้เรียบร้อยครับ ข้างบนมีใครบ้าง <coughs> ใจเย็นใจเย็นนะ มีแล้วค่อยคุยค่อยๆจากันนะ อย่านะ อย่านะเว้ย ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ทางขาด cover ไป อ่า นี่ครับ เห็นแล้วหนึ่งตัวฮะ เราก็จัดการเก็บได้แล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยฮะ headshot headshot กันเลยทีเดียวครับผม หมายจังหวะนี้ก็เจ้มจนกันมากครับ โอเคครับ มันเห็นปะวะ นอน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  อุ้ยเหี้ยเห็นไอ้สัส รู้ได้ไงเดี๋ยวกูมา มึงรู้ได้ไงเนี่ย เพื่ออะไร อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย สู้เหรอ มึงสู้กูเหรอ สู้เหรอ โอเคครับ ตึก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  โอเคครับ ลุยครับ อ้าวเหี้ย กูมองอะไรกูเนี่ย เพื่ออะไร โอ้โห ตอนนี้ครับ เลือด ไหลเป็นน้ำหมดเลยทีเดียวฮะ ตรงนี้มันเห็นปะวะ ไม่เห็นว่ะ หรือว่าจะวิ่งเข้า cover เอาตรงนี้แหละ อยากซูมไปไหนนะไอ้น้อง มาแล้วครับ ยิงอู้ไม่ตายไม่ตาย เอออู้สองนัดยังไม่ตายไม่ร่วงเหรอ มึงตายซะเถอะโอ้โหไข่แตก มึง มึงอดผสมพันธุ์เลยนะ ไข่กระจายโอ้โห แม่ง เละเลยครับสองใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบฮะ อ้าวใครบอกให้ take cover วะเอ้ยมันรู้แล้วว่าเรามาครับตอนนี้ศัตรูมันบอกให้เราเอ้ยมันบอกพวกมันว่าให้อุ้ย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 เฮีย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 ใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้มันรู้แล้วกูอยู่นี่ นี่ครับเห็นหัวแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งไปไหนน้องไปไหนอือหัวแตก อยู่ไหนวะ กูอยู่ไม่สุขเลยเนี่ยอย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ตอนนั้นเห็นสามตัวครับ โอ้โหเรียงกันเลยเป็นบอยบอยแบนด์กันเลยทีเดียวเออ เฮือกระดูกแตกสลกขาดกันเลยครับโอเคครับ เปลี่ยนเปลี่ยนที่มันเห็นกูไหมเนี่ย เห็นกูไหม วิ่งมาทำโอ้โหเลือด เลือดเนื้อเชื้อไขโอ้โหข้างบนนี่เลยฮะ โอ้โห มึงแม่งไม่ใจเลยว่ะ เอ็ม จี อุ้ยตาแตก โดนระเบิดตาฮะ มาเข้ามาไอ้น้อง กูกูสู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้วอุ้ยไม่ตายไม่ตายไอ้สัตว์ไอ้ชัดไอ้ชัดเอ้ย ไหนตัววะอ่าอยู่นู่นครับสวัสดีน้องนี่ เรียบร้อยฮะ headshot กันไปต่างๆนานาโอ้ยยังไม่หมดอุ้ยเฮียมี sniper มี sniper โอ้ยโอ้ยสิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับตอนนี้โอ้โหโอ้โอ้โหเยอะเลยนะโอ้โหเฮียไม่มีเฮียเลย เดี๋ยวก่อนครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมากบอกเลยว่าเยอะมาก เยอะเยอะมากอืมไหปลาร้าแตก เอาไปคน อืมอโลโมชั่น หน้ามึงตายได้อนาถมาก เควิ่งมาตัวครับ บรรจุ reload แป๊บ อยู่ไหนอยู่นู้นครับใช่ปะวะ โอ้โห ออกมา เดี๋ยวนี้เหี้ยทะลุตัว เอาละครับตอนนี้ศึก sniper ของจริงครับเราต้องมาเจอกับ sniper อีกแล้ว โคกอีสานโคกอีเลิงกันเลยทีเดียวครับ
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคครับเสาว่าเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับเมื่อกี้จากที่มุมยิง น่าจะอยู่ในช่องหน้าต่างใช่ปะวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย นู่นฮะโอ้โหเห็นแป๊บโอ้ยเพิ่งเพิ่งหลบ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 แป๊บ โอ้โหหน้าหน้าสั่นครับหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเลือดสาด เดี๋ยวเพิ่งมาหนึ่งฮะ โอเคครับผม อ้าวไม่เห็นเพื่ออะไร เดี๋ยวครับโอเคครับ เออสูดลมหายใจ อืมโดนโดนกูมึงโดนกู มึงโอ้โหลูกกระสุนควงครับทะลุแหวกอากาศไปแล้วครับโอ้โหร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดไมล์นั่นเองครับเอ้ยเมตรหรือเปล่าไมล์เยอะไปไอสัตว์ ที่หมายโอเคครับ น่าจะน่าจะเคลียร์นะครับสำหรับตรงนี้ตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่น่ามีอะไรฮะ เคลียร์ไปต่อ แม่เยอะจริงๆแล้วจังหวะนี้เจ้มจนมากเลยกันทีเดียวฮะแหม่ยิงกันโอ้โหดูครับ Search body หาของเก็บครับ ปืนที่ใช้เป็นปืน Springfield ครับ สปริงแปลว่า แปลว่าฤดูอะไรวะฤดูใบไม้ผลิเออ Field ว่า field แปลว่าพวกสนามหญ้าลานสนามครับรวมกันเป็นฤดูใบไม้ผลิสนามหญ้าถุยไม่ใช่แล้วไอสัตว์ ครับเข้าบ้านต้องพอเข้าบ้านต้อง เก็บเสียงครับนั่นครับเราเจอแล้วตัวหนึ่งฮะ นายสวัสดีนายนายอุ้ยเชี่ยไม่โดนนายโอ้โหเชี่ย ถ้าเป็นปืนอื่นเนี่ยมันรู้เรื่องมาแล้วเนี่ย มันรู้แล้วแหละแต่ว่ามัน ไม่เห็น โอเคครับผม ข้างล่างมีไม้อย่านะอย่านะโอเคลงไป ค่อยๆย่องฮะค่อยๆย่อง ย่องจะเย็ดเจ็ดพันไม้เอ้าไม่ใช่โอ้โหตอนนั้นเห็นแล้วครับสามตัว เหนาะเหนาะนะฮะสามตัว เออทะลุไหม หนึ่งตัวอ้าวหนึ่งตัวไอสัตว์ กูนึกว่าจะแถมโบนัสพิเศษให้ เชดเด้ I know you there someday อ้าวมึงรู้กูรู้ว่ามึงอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะรู้อะไรอ่ะมึงหันหาใครอ่ะอือ อือโอ้ยมันยืนอยู่ข้างหน้ากูเลยโอ้โหกระดูกข้อขาแตกกันเลยทีเดียวฮะ อยู่ไหนไอ้เชียนี่ไอ้เชียนี่ตายตายมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา อย่าเพิ่งยิงเห็นกูไหมเนี่ย วิ่งมาหาหาพ่อเลยหาใครหาพ่อเลยจ้าเออ ล้มคุกฟุบคานกันเลยทีเดียวฮะง่วงไม่นอนบ้านนะฮะ แนะนำให้นอนบ้านนะครับถ้าง่วง มีไหมฮะตรงนี้ ต้องดูครับเผื่อแม่งมี sniper อีกอ่า นั่นไงครับกูเจอแม่งมึงเงียบอ่ะมึงเงียบอ่ะมึงเงียบอ่ะอุ้ยเฮียหลบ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  หูชาหูอื้อกันเลยทีเดียวฮะโดนยิงจังหวะนี้ วิ่งกันเลยทีเดียวฮะ โอเคเราจะถอยมาในมุมที่เหมาะสมครับพอเห็นแล้ว ตายอุ้ยเชี่ยกะแรงล้มไม่ถูก ยืนยืนอย่างนั้นแหละเออยืนยืนอย่างนั้นแหละ แหม จังหวะนอนยิงฮะ เป้าต่ำเกินไปครับไปโดนกำแพง โอเคครับเราเคลื่อนทัพกันต่อครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรโอ้ระเบิด Z Z เลือกโออาร์ม สอบไม่ใช่ระเบิดใช่ไหมอยู่ไหนวะ โอเคออกมาน้อง เดี๋ยวกูจะเซอร์ไพรส์มึงให้น้อง เราไปกิน หยุดดุมเอือ ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ โอเคครับตรงนี้ไม่มีแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะอย่ารอกูนะกูวิ่งแล้วตาย เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด โอเคครับ มันไหนแล้วเนี่ยกู โอเค let's go เฮ้ยเก็บอะไรอ่ะ เก็บอะไรอ่ะนายอุ้ยอะไรวะ วิ่งไปวิ่งไปโอ้ยเก็บระเบิดไปครับโอเคครับเราจะปาระเบิดครับปาระเบิดสเปซบาร์ปึ๊บติดระเบิดไปแล้ว explosion แล้วก็ไปไหนฮะ ไปไหนวะ รู้กูเข้าบ้านก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้าอ้าว อ๋อคุณนึกว่าบ้านตัน บ้านตันอิชิตันนะไม่ใช่คนละตันกันไอ้สัตว์ ไปขึ้นบนครับตอนนี้โอ้โห มึงหลับยามเลยเนี่ยกูจะฟ้องเจ้านายมึง เฮ้ยอือ อ้าวไอ้สัตว์ไม่ตาย อีชิบหาย เพื่ออะไร กูนึกว่ามึงจะตายไม่ตายไอ้สลัดฝัดเอ้ย โอเคครับโอ้โหมาถึงจุดนี้ต้องบอกเลยครับว่า น่าจะมี sniper ครับน่าจะได้ดวลกันอย่างแน่นอนฮะ กูวิ่งก่อน อะไรอะ ยิงแม่งเลยอ้าว บอก sniper มา กูมาหรือยัง รู้ได้ไงว่ากูมา เดี๋ยวก่อนบอกอุ้ย อุ้ย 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 อึดเหลือเกิน ไอ้ฮาน กูต้องเปลี่ยนเป็นทอมสันแล้วครับ ทอมสันทอมสันชื่อปืนนะไม่ชื่อคนนะเดี๋ยวเขาจะผิดนะครับผม อะไรอะหยิบอะไรอะสปริงเฟล ใครก็เอากล่องกระสุนมาวางไว้ตรงนี้ฮะ อย่าให้รู้อย่าให้กูรู้นะโอ้โหยโอ้โหย อยู่ไหนวะ เล่นงี้เลยเหรอ โอ้นอนนอนอยู่นั่นใช่ไหมน่ะ คานเป็นงูอะไรสัตว์ อย่าเพิ่งครับ หายใจลึกๆ enemy enemy ไหนมึงพูดกับใคร เออไม่ได้แดกครับผม ตายตายกันเลยทีเดียว อยู่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ในจุดแล้ว จุดไหนก็ไม่รู้ว่ากู ดูกูหาศัตรูก่อน ฮัลโหล Are you there? อ่ายืนก็ยืนไม่ได้เอาเอาชิบหายเอามันมาทางนี้ดีกว่า อ้าวสวัสดีนาย ปวดขี้เหรอ เอาครับนี่การยิงดาครับโอ้โหยังไม่ตายครับ ไหลไหลเสียครับอือหือเป็นโรคหัวใจหรือไงครับโอ้โหไข่แตก โอ้โห บอกแล้วเป็นศูนย์พันกันเลยทีเดียวฮะ จังหวะนี้ไข่แตกกันเป็นตามระเบียบ Get him เอ้ามึงเห็นกูแล้วเหรอจ๊ะ จะย่องไปไหนแล้วโอ้โหจ้องจะเย็ดเจ็ดพันไม้อือ โดนโดนเข้าไปครับผมโอ้โหใครใครยิงอะไรใครยิงอะไร ใครยิงอะไรอ้าวกูถอยไม่ได้แล้วเอาเอาชิบหาย ใครยิงอะไรใครยิงอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นอยู่ไหนโอ้โหหน้าสั่นหน้าสั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครยิงอะไรใครยิงอะไร บอกกูด้วย อ๋อนั่นไงครับ มีทางระเบิดอ้าวมึงไม่ระเบิดให้กูใช่ไหมอืม on the plow โอเคครับอยู่ไหนครับผม โชว์โชว์ตัวมาครับ show me yourself อยู่ไหนครับผม อย่าให้กูรู้นะ ตรงนี้มีไหม กูว่าต้องลงไปข้างล่างแล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย พอขึ้นมาฆ่า sniper ฮะ โอเคครับผมลงไป โอ้โหจังหวะนี่จังหวะอะไรครับไม่ได้มีอะไรเลยครับโอเคครับ อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ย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  อ้าย ตกมาทีเลือดเมนไหลกันเลยทีเดียวครับดูครับเมนอ้าวเมนอ้าวเมนอ๋อเมนอยู่นี่ครับเมนกูนี่เมนเนี่ย กูก็เมนเนี่ยกูเป็นผู้ชาย เคครับ ต้องไปตรงนู้นครับไปตามจุดเหลืองๆ ออกจากบ้านไปอย่านะ อย่านะเว้ย นั่งดีกว่าเงียบกว่าเยอะ อย่าให้กูรู้นะมึงอยู่ไหน อย่านะเว้ยตรงนี้อย่าได้มี sniper นะ เจอกระถาง ต้นไม้อันหนึ่ง ถางต้นไม้โง่ๆกูวิ่งเตรียมทอมสันไว้ก่อนนะเผื่อสัตว์ โอเค ติดติดระเบิดแล้วจุ๊บเรียบร้อย ไปไหนต่อวะเอาวิ่งเข้าบ้านทีงี้นะให้กูวิ่งเข้าบ้านชิบหายเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไม่รู้กูวิ่งก่อนเจอใครไม่รู้เอาวิ่งขึ้นบ้านแล้วไปแล้วกู ไปละเพนครับกำบายเพนอย่างเดียวครับ รู้ทางแล้วกูเข้ามาก่อน มาอย่างกับบ้านกูเลย เตรียม sniper เรียบร้อยแล้วในนี้เราเคลียร์ไปแล้ว อีหานี่ก็โดนกูยิง ไม่ตายนะครับภายในนัดเดียวสองนัดก็น่าจะยังไม่ตาย อึดชิบหายโอเคเรามาอยู่ในจุดแล้ว ก็ไงครับผม ไงครับผม อ้าวขึ้นมาข้างบนนี่ก็ว่า เพื่ออะไร เดี๋ยวก็รู้นะเพื่ออะไรฮะไปครับขึ้น ตรงนี้หรือเปล่าอ่าตรงนี้นั่นเองฮะปีนขึ้นไป ขึ้นไป โอเคครับเรามาอยู่ในจุด sniper ของจริงแล้วโอเคครับ cutscene นะครับ เรามาดูก่อน มีอะไร โอ้โห เช็ดเด้ มึงเล่นอย่างนี้ละอ่านี่ครับน่าจะเป็นด็อกเตอร์ที่เราต้องจัดการเก็บศพให้เรียบร้อย อะไรของมึงทำทำท่าอะไรของมึง จิ๊ดจิ๊ด โอ้โห โอเคครับผม เราเจอตัวกันแล้วนะ เราเจอตัวกันแล้วอ้าวแล้วเพื่ออะไรเนี่ย จอดดิจอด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  จอดหรือยังไอ้สัตว์ จอดดิอ้าว อ้าวกาม <laughs> เออ เฟลกันเลยทีเดียวครับโอเคครับมันให้ยิงหรือเปล่าวะ กูยิงไว้ก่อน ระเบิดโอ้โหตอนนี้มันอยู่คันไหนครับไอไอ convoy ไอ convoy อยู่คันไหนครับคันสองคันสอง โอเคครับหนึ่ง สอง สามยิง สโลไปแล้วดู ระเบิดเป็นโกโก้ครัน คันชู โอเคครับเก็บศพเรียบร้อยแล้วนะครับ Silent but deadly ครับฆ่าแบบเงียบๆครับโอ้โหแต่ตายแน่นอนโอ้โห ไอ้เช็ดเด้ มึงฆ่ากูเถอะโอเคนะ แม่โอ้ตอนนี้มีกระพริบกระพริบแดงๆกูรู้เลยครับ กระพริบแดงๆโอ้โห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 เยอะเยอะเยอะไอชิบหายแป๊บนึงครับ หนึ่ง เก็บมึงก่อนแล้วกันโอ้โหสวยงามมากครับช็อตนี้ โอ้โห ดั้งหักกันเลยทีเดียวครับไปยันฮีนะจ๊ะหนู ไปทำดั้งใหม่นะน้อง โอเคครับอยู่ไหนครับโอ้โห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  กูมองไม่เห็นถังมึงอ่ะกูเก็บคนกันแล้วอือไส้แตก อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อืออ้าว อ๋อมันยิงมานี่หว่ากูนึกว่ากูยิงแล้วระเบิดอือ ตายครับผม มองไม่เห็นครับจากมุมนี้มุมอับมากมุมอับมากเปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เห็นหรือยังเห็นหรือยังอยู่นะครับถังแดงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ตรงนู้นครับ ไอเชี่ยติด ไอสัตว์ไม่ระเบิด พ่อแม่มึงเถอะ อุ้ย ได้ดอกด่ากูเป็นหมาอีกกูคนเนี่ยแหละไม่ใช่หมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโผล่หัวไปก่อน อย่ายิงหัวกูนะ โอเคโอ้ยมันจะแตกแล้วนี่หว่า แล้วมันจะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดแล้วนี่หว่าเอ้า เพื่ออะไร อ๋อต้องเป็นจุดนะโอ้ย โอ้ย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  อือหือ ไอ้เหี้ยเจ้ ตรงนู้นมีไหม เดี๋ยวก่อน ศัตรูมาจากไหนบ้างเนี่ย ตึกน่าจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ เราจะรถถังครับโอ้โหหน้าสั่นหน้าสั่น หน้าสั่น อย่าเพิ่งยิงกู มึงเห็นกูได้ไงวะ กูอุตส่าห์แอบแล้ว ไอ้ที่หายมันไม่โดน โอ้ยถอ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 ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว กูยืนยิงแม่งในสัตว์เอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน โดนไหมน่ะ สูงอีก สูงอีกหน่อย ไอ้เชี่ยไม่โดน ไอ้ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว รถถังมึงมั่งไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ กูต้องยิงถังไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอือยิงยิงทะลุถัง รถถัง เอ้ยไอสัตว์เอ้ย ยิงถังข้างหลังได้ไหมโอ้โห โอ้โห กูดูกูกูเล่นเกมขาวดำหรือไงเนี่ย ไอสัตว์ เอ้ยกูเจอตาใครวะ เดี๋ยวดูจากลูกกระสุนครับ สมมติจะมีตัวแจมมา อยู่ไหนวะ ไม่น่ามี พ่อมึงเถอะ ยิงถังได้ปะเนี่ย เอ้าแล้วไม่ระเบิดอีกไอ้สัตว์ มึงไว้ชีวิตกูหน่อยเถอะ ตรงนู้นไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนู้นเหลือแค่ศพ กูกลัวรถถังกูเก็บคนกับมันไส้ จะไปไปไหน เอาเอานั่งนั่งนั่ง เอานั่งกันเลยทีเดียวเอาเอาเอา อุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยโดนโดนเอาเอาเอาเจ็บเจ็บปังตายเอื้อเอาเอายังไม่ตายเอาการลูกกระสุนหมด เฮลจะให้ใครช่วยไอ้สัตว์หนีกูไปไหน ไอ้นี่เทล medic medic เหรอ medic เหรอมึงเรียก medic เหรอ โอ้โหนี่ไง medic กูนี่ต้องการ medic ไอ้สัตว์ หมอ หมอช่วยกูด้วยโอ้โหไม่ไหวว่ะเอ้ยทำไงวะ ไอ้เชี่ยอย่าไอ้สัตว์อย่า นัดเดียวปิดชีพครับ โอ้โห ไอ้เชี่ยไม่โดนวะ โอ้โห พ่อแม่มึงเถอะ ไอ้สลัดผัก เดี๋ยวก่อนกูเห็นมึงนะ กูเห็นมึง กี้มึงต้องการหมอใช่ไหมตายกันเลยทีเดียวครับผม อย่านะเว้ยอย่านะมึง เออไอสัตว์หันมาแล้วโอ้โหเย็ดเด้ กูต้องมันต้องฆ่ารถถังปะวะ ดูว่าให้แค่ไป search อย่างเดียว ใจเย็นครับใจเย็นณจุดจุดนี้มันยังไม่เห็นกูนะครับ มันยังไม่เห็นกูรอปืนนิ่งก่อน จะได้ไหมเนี่ย โอ้โหนี่ไงแม่งเห็นกูแล้วไงไอสัตว์ จะเอ อย่ายิงหนูนะ หนูไม่รู้เรื่อง ฮึบ อืม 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 สัตว์ไปแล้ววิ่งดีกว่า ไม่อยู่แล้วโอ้โหเย็ดเด้ เย็ดเค หน้าสั่นกันเลยทีเดียว หน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น หน้าสั่นหน้าสั่นเลย หน้าสั่นอย่างมากครับตอนนี้ หาทางออกก่อน โอ้โห หนึ่งสองสามไปแล้ว ลุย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  มึงไม่วิ่งมาใช่ไหมล่ะกูรู้ฮะ ตายอยู่แค่นั้นแหละ เอา อ้าวใครยิงกูเพื่ออะไร กรรม ตายห่า <laughs> ไอสลัดผัก โอเคครับ ใครแม่งยิงกูวะเมื่อกี้อย่าให้กูรู้นะ โอ้โหกูไปแล้วเว้ยไปแล้ว เดี๋ยวก่อนใครมาเดี๋ยวกูดูก่อน ขอดูลูกขอขอขอดูก่อนลูกเอ้ย ขอดูลูกก่อนลูกเอ้ยใครมาลูก โอ้โหนี่ไงโอ้โหกูว่าใครยิงมึงนี่เอง มึงนี่เอง ตายตายหรือยัง ตายหรือยัง มึงจะสู้กู สู้กูสู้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 กูเหรอโอ้โหโอ้โห we under attack กูนี่ไง we under attack แล้วก่อน รถถังไม่วิ่งมานะ โอเคนะ ไอ้นี้เทลอะไรวะ กูเก็บก่อน โอเคเรียบร้อย วิ่งวิ่งเข้าบ้านแล้ว object complete แล้ว อย่ากูนะอย่ายิงกูนะ เข้าบ้านโอเคครับผม แม่กว่าจะผ่านไม่ได้ครับเจอไอ้รถถังนั้นไปไม่รู้ เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับ mission แรกนะครับ โอเคครับ unlock อะไรบ้างเนี่ย Luger พี ศูนย์ แปด เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ไดนาไมต์ครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน part ที่สองครับสำหรับ ตำนาน sniper อีหลีหื่นเวอร์ชั่นสองครับสำหรับนี้สวัสดีครับ